องอเนกลาภ หลานชายของคุณตามนรักคุณยายดวงแก้ว ทายาทของพระเอกน้ำเพชร พระเอกน้องบิ๊ก พี่ชายของเจ้าบีเอ็ม นี่คือน้องรถเบนซ์ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ติดตามเรื่องน้องโน้ตบุ๊ก คืนนี้เราเสนอในท้องเรื่องวิวาห์เดเว พร้อมด้วย น้องคนโปรด น้องคุณปลื้ม และก็น้องคุณปราบ นี่ครับ น้องไอเฟล และก็น้องนัท
หนูมาสร้างสรรค์ งานศิลป์ ลิเก จากถิ่นอยุธยา หวังจะสืบสาน งานของตา รถเบนซ์มา ออดอ้อน ท่านมีสีห้อง หัวใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อย ครับ ถ้า เจอเพชรร้อง จงเปิดรับ หนูขอกราบ เสียงก่อนฝากชื่อเพชรร้อง สักคนหนึ่ง เอาไว้คิดถึง ก่อนนอ
ถูกใจพี่น้องขอเสียงปรบ